อืม เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wachi Channel อย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับ For Honor ตัวเกมนั้นได้เปิดเต็มๆขึ้นมาให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับ หลังจากที่ได้มีการเปิด Close Beta แล้วก็มาเปิด Open Beta ไปนะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ตัวเกมได้เปิดให้เล่นกันแบบ Full Game แล้วนะครับ แบบเต็มๆเลย แล้วก็มาดูกันเลย อันนี้ผมก็เข้าเกมผ่านโหมดฝึกมาตามปกตินะครับ แล้วก็ได้แต้มมานิดหน่อยก็เอามาซื้อ ปลดล็อกตัวโอโรชิมาก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันเล่นแล้วรู้สึกว่าเข้ามือดีเหลือเกินนะ <laughs> จะว่าเข้ามือไหมมันก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าก็เล่นอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับ ตอนที่เป็น Close Beta นะ ทางฝั่ง Knight ฝั่ง Viking นะผมแทบไม่ได้ไปจับเลยนะ เออ ก็นั่นแหละ ก็ซื้อเป็นโอโรชิมาก่อน แล้วก็แน่นอนครับ เราจะเข้าไป ตะลุยกันกับ Story Mode นะ กดเข้าไป อ่า ยังไงเอ่ย ฟึบ อ่ะ เขาก็จะแบ่งเป็น chapter นะครับ chapter หนึ่งเป็น Knight สองเป็น Viking อ๋อ สามจะเป็นของซามูไร ไม่สามารถเล่นข้ามไปที่ซามูไรก่อนได้นะครับ โอเค งั้นเราก็ไปที่ chapter ที่หนึ่งกันนะครับ เล่นเป็น Knight หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ชื่อ chapter ก็คือ Knight นั่นเองนะ ไปดู Story Tier อ่า Story Feed ตรงไหนวะ อ่า ไม่ใช่ อันนี้ อ๋อ เป็นให้ดูด้วยนะครับว่าแบบ ตัว quest นะครับ ต้องทำอะไรบ้าง เป็น progress ของ Story นั่นเอง โอเค Warlord and Coward ให้เลือกระดับความยาก อ๋อ คือมี Easy ด้วยนะครับ Normal เป็นเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้นั่นเอง โอ้ มีระดับความยากอยู่กี่ระดับเนี่ย Easy Normal Hard แล้วก็ Realistic Hard ก็บอกว่า Challenge for Art of Battle Veteran ก็คือสำหรับคนที่ เล่นได้เก่งแล้ว ผมว่าน่าจะกลับมาเล่นใหม่ได้ อ่า เพราะฉะนั้น อันนี้เรามาเปิดประเดิมครั้งแรกเราไปที่ normal แล้วกันเนาะ Balance Combat Experience อ่า ลองดูครับว่ามันจะยากสักแค่ไหนนะ พูดถึงความยาก Hard ไปเลยดีกว่านะ เราเป็นคนจริง เออ ผมว่า normal มันก็งั้นๆน่ะ เราต้อง Hard แล้วก็ Play
The Wardens,
มาแล้ว
members of an ancient order,
The Warden นะครับ
fallen into dust, sworn to defend the weak, masters of the longsword.
เป็น Knight นะครับ เผ่า Knight นะอ่า เป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้ดาบยาว
Their origins lost to history.
ได้สาบานตนจะปกป้องผู้ที่ อ่อนแอกว่า
Still they fight for what is right. But only a few may join their order.
อ๋อ ให้เราเล่นเป็น Warden ก่อนเลยนะครับ อ่า ได้ชื่อว่าเป็น Warlord นะครับ สำหรับบทนี้ อ่า select your final look this chapter เหรอ หมายความว่าไง เหมือนว่าตอนจบ ให้เราเลือกว่าตอนจบของ chapter นี้เราจะมีลักษณะเป็นยังไงเหรอ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นผู้หญิง อ่า อันนี้เป็นดูหนาๆหน่อย เอ๊ะ มันต่างกันยังไงบ้างเนี่ย อันแรกสุดก็จะเป็นอย่างนี้ ผมมองไม่เห็นความต่างเท่าไหร่นะครับ นอกจากว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย อ่า ก็เราเอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ อ๋อ เลือกได้แล้ว ให้ ready เลย โอเค ปึ๊บ เข้าให้ นี่เป็นการเล่นแบบ first touch นะครับผม เพิ่งเข้ามาเล่นแบบครั้งแรกนะของ Story Mode นะครับ ก็เลยยังไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คร่าวๆก็น่าจะระบบตัวเกมนั้นบังคับให้เราเล่นเป็น Warlord นะครับ สำหรับบทนี้นะ บทของ อ่า เผ่า Knight นั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ข่าวมาว่าถึงจะเป็น Story Mode ก็ตามนะครับ เราก็ยังสามารถเล่น Co-op กับเพื่อนได้ถึง สอง คนนะครับ อ่า สำหรับใครที่ซื้อตัวเกมมาเล่นกับเพื่อนกับฝูงนะครับ
That day I learned that I was serving the wrong warlord.
Story Mode สามารถลุย สอง คนได้ อ่า มี cutscene ด้วย
Hervis Daubeny.
อืม
Defend the walls! The day that I met the Blackstone Legion and Holden Cross.
ถูกโจมตีโดยทัพนะครับ Black Legend นะครับ และ Holden Cross
It doesn't have to be like this!
นี่เจ้าพวกนี้นะ โห แล้วแบบ hard ด้วยไหวไหมเนี่ย <laughs> ตัวไม่เคยเล่นด้วย ลืมคิดไปนะ คิดว่าจะได้เล่นโอโรชินะครับ เออ ผมไม่เคยเล่น Knight เลยนะ บันเทิงแล้วงานนี้ ก็ลองดูนะ น่าจะเล่นแบบ basic basic ไปก่อนเนาะ ฟันฟันกันกันกันไป นี่ เครื่องพังประตูหัวแพะ อ่า นี่หัวแพะเนาะ ไม่ใช่แกะใช่หัวแพะ <laughs> นี่ตัวเรานี่หว่า อ่า โอเค โอ้ย น่าจะมันน่าดู
But I am a warden.
นี่ แต่ข้าคือ Warden
I had a job to do.
ฉันมีงาน ที่ต้องทำ
I need to get moving.
ลุย อันดับแรก อ่า เดี๋ยวนะครับ อยู่ไหน อยู่ไหน ผมว่าตัวกราฟิกเนี่ย นั่นมันน่าจะทำให้เครื่องกระตุกหน่อย เพราะว่าคอมผมไม่ค่อยแรงนะ ปรับได้หรือเปล่า ดีกว่า อ่า ปรับได้แล้วเอาสัก medium แล้วกัน เพื่อความลื่นๆนะครับ โอเค แล้วก็ เรื่องเสียงด้วยนิดนึงนะครับ อ่า น่าจะลดสักขีดหนึ่งแล้วกัน ผมว่าน่าจะกำลังดี แล้วก็ โอเค move set ขอดูคร่าวๆก่อนนะครับ เป็น Light Attack Combo คือถ้าโจมตี Light Attack ได้จะการันตีว่าจะโจมตีโดนสองที โอเค Crushing Counter Strike อ่า โอ้โห ต้องมาศึกษากันสดๆอย่างนี้ไม่ชอบเลยฮะ <laughs> คอมโบก็ปกติ ตีเบา ตีเบา ตีหนัก ตีเบา ตีหนัก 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 โอเค Rushing Slash นี่เป็นวิ่ง อ่า โอเค เป็นวิ่งฟันลูกน้อง มีการใช้โจมตีหนัก Crushing Combo นี่มันทำยังไง อ่า โจมตีด้วย Top Light Attack นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Use the counter attack attack become unblockable after counter อ๋อ เหมือนว่าใช้ในการ counter คู่ต่อสู้นั่นเอง แล้วก็มีการใช้ไหล่กระแทกด้วย ด้วยการ dash โอเค ลองนัวๆดูแล้วกัน หูจะตายไหมเนี่ย mission ปรับอะไรได้ไหม ไม่ได้ ไม่แค่ restart มา แล้วอ่า
The Blackstones were coming up the east wall.
อ๋อ โอ เค ให้เราไปทางนี้ มาแล้วว่ะ เออ อื้อหือ วิ่งเลย วิ่ง วิ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว วิ่ง วิ่งอยู่ เฮ้ย ทำไมพวกผมไม่เป็นไรวะ มาแล้ว โอ้ยังสอนด้วยครับ การโหมด โอเค เรื่องนี้เป็น ฮึบ แล้วก็ อะไรอีกอะ อ๋อ complete เลย ปึ๊บ กดเพื่อเปลี่ยนเป้า อ่า เป็น เปลี่ยนอีกที เป็น มา อ๋อ เขาก็ยังเข้ามาสอนอีกทีนะ ทั้งๆที่ตอนเข้าเกมมา มันก็สอนเบื้องต้นเราไปแล้วนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ ฮึบ เจ๊งกาด อ่ะ เจ๊งกาด มา โยกไป โอเค ครบ สำคัญ โหมดสอนไม่ได้ เฮ้ย อะไรอะ ให้ทำอะไร บล็อก โอเค โป๊ะ เนี่ยพวกนี้มันบล็อกได้นะครับ ไม่เหมือนโอโรชิของผม มันจะเป็นแบบสไตล์ว่าคล้ายๆว่าเป็นการ parry นะ คือต้องกะให้ถูกจังหวะแล้วค่อยกด กดค้างไว้ไม่ได้อย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยมันค้างเอาไว้เนี่ย แล้วก็สบายๆครับ ทางไหนก็ทางนั้น มา มาอีก จะฝึกอะไรกันนักกันหนา บน ก็บนสิ มา มาอีก มา โหมดฝึกมันไม่มีอะไรยากอยู่แล้ว บนก็บน โอเคครบ แล้วก็ให้เราโจมตีแล้ว โอเค เฮ้ย โชะเข้าให้ อ๋อ ถ้าโจมตีโดนทีแรกมันจะติดเด้งสองทีสำหรับไนท์นะครับ เฮ้ย เอ็งบล็อกได้ไง นี่ไงการันตีทีที่สองครับ ถ้าเราฟันโดนด้วยการโจมตีเบา อ่า จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็หวดด้วยโจมตีหนัก โจมตีหนัก ครบ ไงอีก ให้สู้ยังอ่ะ สู้แล้ว โถ่เว้ย โอเค มา มา เออ โชะ ฮึบ โอ้ มันยังไม่สอนเรา break guard เรา break guard ไม่ได้ด้วยนะครับ หรือว่ายังไง ลองดูใหม่ดิ ไม่ได้ กดไม่ได้ อื้อหือ เซ็งเลย โอ้ย เป็นหมดฝึกอยู่เลือดไม่ยุบ โถ่เอ้ย ทำเสียเส้นเลย นะพวกเอง ฮึบ หนัก เอาใหม่ดิ หนักแล้วเบา ไม่ได้เหรอ อ่า checkpoint reach เดี๋ยวนะครับ moveset นิดนึง อ่า อ๋อ ไม่มีโจมตีหนักเปิดนะครับ มีแต่โจมตีหนักปิด โอเค จะได้จำไว้ ไปต่อ ลงได้ไหม ลงได้ ปึ๊บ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  อ่ะฮะ defending wave
Reinforcements were coming. I needed to hold that wall.
ฮึบ ยังไงต่อ defending wave อ๋อ ก็ให้สู้นั่นแหละ จัดไป ฟาดเสียหลัก อะไรอีก ไอ้บล็อก โอเค ฟาดเสียหลัก เฉาะเข้าบาน โอ้โห มีบล็อก เฮ้ย เอ้ย แลกกันไหม ไม่แลกด้วย อื้อหือ บล็อกก่อนหนึ่งที hard ใช่ไหม ยังไง ยังไง เฮ้ย เอามาอีกที โชว์เขาให้ ฮึบ เฟือบ อือหือ โห ไม่ติดคิวมูฟด้วย แสดงว่ายังอยู่ในช่วงฝึกอยู่ ขึ้นมาอีก ไม่รอช้าแล้ว ย้ำเข้าไป มา มา บล็อกไปหนึ่งที อีกไหม เอ็งช้าแล้วเอ็งเสร็จนะ โอเค มีอีกไหม มีอีกไหม โอเค มาละ เวฟสาม สองตัว สองตัว เฮ้ย ฟึบ ฮึบ เหวี่ยง หมุน บล็อกบน ไอ้ ไอ้ตัวขวานี่ยังไง เอายังไง เฮ้ย อึ๊บ อ่ะ โดนลุมมันต้องเข้าหันหลังหากำแพงนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้ได้โดนมันโอบล้อมนะ โห แม่ง ทางแม่งดีด้วยนะ เสร็จละ อื้อ อีกตัวหนึ่ง ฮึบ คอมโบ หนึ่ง สอง สาม มา บล็อกไปที ปึ๊บปึ๊บ โอ้ เรียบร้อย ไงต่อ New Objective ให้เราทำอะไร อันนั้น ไม่ใช่นี่ Reach the courtyard โอเค ให้ไปที่สนามแล้วครับ สนามอยู่ข้างล่าง อ่า ลงไงวะ ทางนี้ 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 ปึ๊บ ทางนี้มันอะไรอ่ะ เอ๊ะ นี่มันมีของให้เก็บด้วยเหรอ ไม่ได้นี่ เดี๋ยวนะ อ่า ให้เรากดส่องได้ครับ เดี๋ยวนะ ผมลองหาวิธีแป๊บ ไม่เห็นได้ มั่วนี่หว่า โอเค เรารีบไปก่อน ไม่ใช่ทางนี้ว่ะ ข้างหน้าเหรอ <laughs> สรุปไปได้ใช่ไหมเนี่ย โถ่เอ้ย เออ จริงด้วย ถึง checkpoint Pick up the consumable นี่ไง มีให้เราเก็บของด้วยครับ เป็นธงเหรอ เก็บธง banner อ่าฮะ โอเค ทางไหนล่ะ อ๋อ ผมได้มาแล้ว ทีนี้ให้ผมปักธง ปักธง เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาจุด ไปหาจุดมอๆก่อน น่าจะตรงนี้ ใช่ไหม ปักได้ไหมวะ ตรงนี้ อะ อะไรอีก อ่า เจ้าพวกนี้ล็อกเป้าไม่ได้ โอเค หมดสอนครับ ริ้วล้อนะ นี่ปักธง อ๋อ ทำการฮิว ลุยดิงั้นน่ะ โชะเข้าให้ มา ปึ๊บปึ๊บ ฟันแบบ double ฟันแบบ double ฟันหัว วิ่งใส่ สะบัด สลัด มีอีกไหม อื้อ โชะ โชะ อื้อ ถีบด้วย เอา โอเค หมด เรียบร้อย ตัวนี้ complete ครับ อะไรอะ พวกเราหรือพวกมันวะ Archer ข้างบน โอเค จุดนี้ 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 ปึ๊บ เก็บธงมาใหม่ ขึ้นไปลุย ขึ้นไปลุยแน่นอนจังหวะนี้ เฮ้ย อะไรอะ โห ชุดเกราะดูน่าเกรงขาม น่าเกรงขาม ฟาดเข้าให้ ปึ๊บ อ่า เราทำการ์ดเบรกได้แล้ว ได้เสียสิ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ อุ้ย โอเค ได้เวลาดู move set เลย อ่า clutching counter strike นี่มันใช้ยังไง ก็เป็นการโจมตีบนธรรมดา แต่ทีนี้เขาบอกว่า during a startup use it to counter มันจะโจมตีได้เร็วกว่าเหรอ เอา เราลองท่านี้ดีกว่าฮะ dash ดีกว่า ฟันเบา เสร็จปั๊บ เข้าชนแล้วก็ฟันเบาอีกที โอเค ลองดูนะ ไม่ได้ เอ๊ะ นี่ไงติดไฟ ว่าอย่างนี้นี่เอง ที่เคยโดนมา ฟุบ ติดไฟติกันไม่ได้ อ๋อ โอ้โห นายแม่งโกงเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมต้องไปหา archer แล้วจะไปถึงได้ยังไงวะ หรือขึ้นมาผิดทาง ไอ้พวกนี้มันเกะกะซะด้วย ต้องไปทางนี้ป่ะเนี่ย น่าจะต้องแหวกพวกมันไปแล้ว ใช่ไหม จริงดิ โอเค ฮึบ อึส โอ้โห ติดกำแพงอีก เฮ้ย เดี๋ยวข้างหลังยิง อะไรอะ ขึ้นยังไงวะ ทางนู้นขึ้นได้ไหม ลงก่อนก็ได้วะ ลองดูนะ เดี๋ยวหาทางก่อน เออ เมื่อกี้มันยิงหลังผมอะ เรื่องของเรื่อง เขาบอกว่าให้ไปทางนู้น ต้องขึ้นจากทางนั้น ทางนี้ไง ลองดูนะ ไปได้ไหม ก็จริงจังเว้ย นี่มันอะไรอะ
The fall of the last sanctuary in Ashfeld.
Observer
A thousand years have passed since then.
ไม่รู้ว่าเราไปต่อก่อน ฮึบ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 
Our ancestors held out for six years against a hundred thousand desperate, starving warriors.
เอาล่ะ ข้างหน้านั้น โอเค
Then
อย่ามาเกะกะ
the story goes.
หลบไปให้หมด หลบไป อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย อุ้ย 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 ตาย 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 ไปแล้ว โอ๊ย ขอโทษ
Catapult still ready to fire.
อื้อหื อ มีคัตซีนด้วย โห เมื่อกี้เป็นดงอะนะ โอ้มีคาตาเพาอ้อร่วงหมดสิ ยิงอยู่ได้ ไหนแม่ทัพมันอยู่ข้างหน้า เราต้องออกไปลุยไหมอ่ะ โอ้มันพังกำแพงเข้ามาอีก อ่า get the leader ได้เสีย ได้เสีย ตอนนี้มีอะไรให้เก็บไหม กลายเป็นว่าก็ต้องคอยสอดส่องหาเก็บของไปในตัวด้วยนะเนี่ย drop attack
That battering ram would end this fight.
เอา เออติดไฟลงมาเลย โอเค เฮ้ย อึดเฮ้ย เกะกะ เว้ย อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง ฮึบ ปุ๊ ปึ๊บ ปึ๊บ อือหือ ฮึบ ตั้งหลัก เฮ้ย หลังเข้า บล็อก โอเค เอาตัวหน้าก่อน ไม่โดนอีก อื้อ เอาละ คิวมูฟ โอเค หนึ่ง ไหน เอ็งใช่ไหม เอ็งใช่ไหม ฮึบ ตึ๊บตึ๊บ อ่า ล่วงไป เรียบร้อย อ่า leader leader ออกไปหา leader มันยังไงวะ รูนี่เหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ โอ้แสบตา Hold the castle อ๋อ ก็ให้สู้กับพวกมันนี่แหละ โอเค ไม่ยาก ไม่ยากงั้น อืม อือ น่าจะต้องยื้อเอาไว้ อ๋อ นี่ครับ จนตัวเลขมันขึ้นเต็มนะ แล้วเดี๋ยวพวกมันก็จะเข้ามาเองนั่นแหละ ผมว่า เลือดเปื้อนหมวก ปักธงแป๊บ มา มาจากทางไหน มันมา มาจากทางเดียวนี่นา โอเค ฮึบ นี่ไงล่ะ cutscene มาแล้ว เล่นง่ายเหมือนกันนะเนี่ย Warden เออแบบว่า การโจมเป็นอ่าการโจมตีเบาของ Warden นั้นมันแบบมันฟันแบบสองจังหวะนะครับเออถ้าโดนทีแรกทีสองจะโดนแน่นอน แล้วก็ยังมีการเบรกติดไฟอีกเออถือว่าโอเคเลยอะ ถ้าเบรกกาดแล้วตัวตัวเราติดไฟอะช็อตต่อไปยังไงก็โดนแน่ๆครับ นี่เกราะทอง มาแล้วโดนหัวหน้า
These warriors don't have to die.
นักรบเหล่า นี้
Trial by combat,
ไม่จำเป็นต้อง ตาย
right now.
What? Fight you? That's not a trial. That's an execution.
สู้กับนายอะมันไม่ใช่บททดสอบหรอกมันเป็นการประหาร
Then fight my second.
งั้นสู้กับลูกน้องฉัน นี่ ประมาณว่าไม่อยากให้ลูกน้องมาตายสูญเปล่ากันแล้วครับเอาหัวหน้ามาดวลกันนะ
You! You will be my second.
<laughs> โธ่ เอ็งเป็นแม่ทัพปะเนี่ยแหม
All right then.
แม่ทัพเราไม่รู้ว่ามันแบบ
If I refused, there would be a slaughter.
มันป๊อตหรือมันยังไงนะเออแบบว่าสู้กับเจ้าหัวหน้ามันก็เป็นการประหารกันชัดๆคือไม่ประหารในที่นี้ผมไม่รู้ว่ามันจะโดนฆ่าหรือมันจะฆ่าเขาได้แบบง่ายๆนะเออ คุยคมแบบแปลกๆนะ Start Duel เฮ้ยโอ้โหเข้าเร็ว hard นี่หว่าลืมไป เฮ้ยบล็อก มา ปุ๊บอื้อหือเฮ้ยเอ้ยคืน เออ เอ้ยอื้อหือเฮ้ยย่า อีกทีไม่ได้บล็อกโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหแม่ง hard แม่งมันว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บนโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาอีกเฮ้ยอะไรอะ อะไรของเองวะโอ้โหแม่งหนาด้วยเรื่องของเรื่อง เกี่ยวกับ hard ป่ะวะเนี่ยทำไมเลือดมึงเยอะจังอุ้ยอื้อหือดิฟหลบ เฮ้ย ฮึบหลบฉากคืนบ้าง บล็อกหนึ่งทีเอาชัวร์ก่อน ช้าของมัน เออ
He was a warden too.
เออ
Or had been.
เฮ้ยมีเซมีเซเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห เออเอาคืนเอาคืน
He's good.
เอ
I needed to win, but not for Domini.
ทิ้ง บล็อก อย่ามาทิ้งระยะอย่างนี้ เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว ยังไงเนี่ยตุ๊บๆแล้วเรา เอ้ย เอ้ย ติดไฟ หือ มันหลบติดไฟได้ไงวะ ไม่ได้ดิ เขาห้ามหลบติดไฟไม่รู้เหรอ เออ อ่าโอ้โหเฟลอ่ะ โอ้สู้ไม่ได้ คือเลือดมันเยอะครับ โอ้โห เราสับแม่งไม่ยุบด้วยนะ โคตรเซ็ง เล่นใหม่หมดเลยปะเนี่ย เอ้ย จะร้อง อ๋อ ดูเอลใหม่ โอเค มาแก้ตัวกัน ไม่พลาดแล้วคราวนี้ โอ๊ย <laughs> โถ่ผมว่าจะไม่พลาดอยู่หยกๆ เอ้ย เอ้ย โอ้โห มันเก่งครับ อย่างนี้แหละ ตื่นเต้นแบบ hard มันต้องอย่างนี้แหละ มา เมื่อกี้เราตกใจไปนิดเดียวเอง บล็อก ทิ้งระยะ เหวี่ยงสองทีไม่โดน บล็อกคืน ปุ๊บ โอเค ตึ๊บ นะ บล็อก อ่า อ่า ไวกว่าว่ะ โชะ
He was a warden too.
โชะ มา
Or had been.
รอ stamina บล็อกได้ทีนึง ปึ๊บปึ๊บ ทำตัวไฟ ตึ๊บตึ๊บ อ่ะ อือหือ ฮึบ หลบก่อน มาสิ มาสิ มึน มึน เอ๊ะ มีแถมไหม
I needed to win. Not for Daubeny.
รู้แล้วนะว่าต้องการชนะ ทางนี้ก็เหมือนกัน อื้อ อีกที แต่มันไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรให้ใช้เท่าไหร่เลยฮะ เอื้อ โอ้ยถึงอีก ตึ๊บ ตึ๊บ เออ มา มา เป๋ดิ เอ้ย กดผิด บ้าเอ้ย ยังไงก็ไม่ยอม เดทซะ เออ อ่า สดชื่นกันไป แพ้ไปทีนึงนะ เซ็งเลย
We were still at their mercy.
ไม่รู้ว่าความยากของ hard กับ normal เนี่ย เลือดได้ต่างกันด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่พอรับได้นะ ตื่นเต้นกำลังดี
It will not do for a knight of the Blackstone Legion to be defeated by a common mercenary.
มันโคตรขี้ป๊อตเลยนะหัวหน้า เรา เนี่ย
Kneel.
คุกเข่าลง เราชนะมาได้นะ
For valor in battle, for honor in service, I, Holden Cross, raise you.
ด้วย เกียรติ ในการต่อสู้ ฉัน โฮเดนครอส
Stand, Knight of the Blackstone Legion.
ขอสรรเสริญนายให้เป็นอัศวินแห่ง Blackstone อ้าวสรุปเอาเข้าเป็นพวกเลยนะ นี่
We're finished here.
ฉันหมดเรื่องกับที่นี่แล้ว หัวหน้ามึงแบบเป็นคนขี้ป๊อตนะ เออ เลยแต่งตั้งเจ้านี่แทน
Come on.
อ่า ถูกใจฮะ
That was how I joined the Blackstone Legion.
นั่นคือเรื่องราวของฉันที่ได้มาอยู่กับกลุ่ม Blackstone จบ โอ้ย ได้ reward อะไรบ้างเนี่ย โอ้โห มีถึงสิบจุดเลยเหรอ ไอ้เจ้า Observable อะไรเนี่ย ที่ผมไม่ได้เก็บอะนะ โอ้โห แบบว่าถ้าจะเล่นเก็บ achievement นี่แบบ เดินไถกำแพงกันมันแน่นอนนะ <laughs> ดูซิ อ่า ได้ Blood Lust Level หนึ่งครับ สกิลนู่นนี่นั่น ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย Level up แล้วได้สกิลมานั่นเองครับ อ๋อ สกิลติดตัว โอเค แล้วก็ปึ้ง จะได้ออกไป save ซะหน่อยไหม หรือว่าต่อเลย
That warden proved more than worthy.
หนึ่งจุด หนึ่ง
But there was still much work to be done.
อ่ะเป็น ด่านต่อไปนะครับ เป็นหนึ่งจุด
The Vikings were about to destroy the last Iron Legion sanctuary in Ashfeld.
สอง นะ ครับ and stay out
My Blackstone Legion would save them.
อ๋อ คราวนี้คือเป็นหน้าที่ของกลุ่ม Blackstone ที่เราได้มาเข้าร่วมแล้วนะครับ ที่ต้องมา เหมือนว่าที่นี่มันถูกบุกนะ เราก็ต้องมาช่วยเหลือมัน อันนี้ อ่า ทางขวาเขาขึ้นมาเป็น Story Level อ๋อ ก็คล้ายๆว่าจะทำให้เรา unlock อัปเกรดอะไรต่างๆได้นั่นเอง แล้วก็จะได้ point มากขึ้นในเมื่อเล่นในระดับที่ยากขึ้นนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นตอนแรกนะ มันบอกตัวคูณ อี เอ็กซ์ พี บอกไว้ก่อนอยู่แล้ว โอ้ ตัวนี้ to continue ก็ อ๋อ ถ้ากดเข้าก็จะเข้าเลย โอเคครับ แล้วก็จบกันไปกัน หนึ่งจุดหนึ่ง ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวมาต่อกันใหม่ที่ part หน้านะครับ กับ หนึ่งจุดสอง นะ and stay out ก็สำหรับ part นี้ก็พักเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เช่นเคยนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ใน channel ของผมเพิ่งเป็นครั้งแรกนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เราจะทำออกมาให้ได้รับชมกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ